ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับแอมวินเทจสวยคลาสสิกเสียงดีเสียงเด็ดขาดหนักแน่นออกครบเครื่องมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ Pioneer เอ เอ็กซ์ เจ็ดสองศูนย์ Private Pro นะครับตัวนี้ Made in Japan ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ ภายในนะครับเป็นเครื่องนะครับแท่นทองแดงทั้งหมดเลยนะครับเครื่องแน่นๆนะครับตัวนี้นะครับเป็นงาน Made in Japan แท้ๆนะครับงานวินเทจนะครับ ผลิตปี หนึ่งเก้าแปดหก นะครับอายุ สามสิบหก ปีแล้วนะครับกำลังขับเยอะแยะมากมายนะครับกำลังขับสูงสุดของเขาก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับสองข้างก็ สองร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับแรงมากๆนะครับตัวนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับ ถึงจะตัวไม่ใหญ่ยักษ์นะครับแต่ว่าสุดยอดนะครับน้ำหนักก็ไม่ธรรมดานะครับเกือบสิบกิโลนะครับเห็นตัวแค่นี้นะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างภายในยังเดิมๆทั้งหมดนะครับตัวปรับเบสปรับแหลม balance ต่างๆเดิมทั้งหมดนะครับมี boost เบสให้ด้วยนะครับแรงมากนะครับตัวนี้ต่อลำโพงได้สองคู่สี่ตู้เปิดได้พร้อมๆกันเลยนะครับแล้วเป็นงานนะครับพิถีพิถันมากนะครับเป็นรุ่นโปรของเขาเลยนะครับ Pioneer นะครับตัวนี้ช่องต่อเยอะแยะมากมายนะครับมีช่องต่อ phono ให้ด้วยนะครับต่อสัญญาณได้เยอะแยะนะครับแล้วก็มี ซี ดี Direct ดี Direct ด้วยนะครับต่อกดเข้าไปนี่ก็คือจะไม่ผ่านภาคโทนเลยนะครับไปฟังเสียงแบบธรรมชาตินะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในเลยนะครับเครื่องสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับใครอยากได้แอมแรงๆนะครับจัดได้นะครับไม่ธรรมดานะครับตัวนี้เดี๋ยวผมเปิด เครื่องให้ดูนะครับ นี่ครับแท่นเครื่องภายในนะครับแท่นต่างๆนี่เป็นทองแดงทั้งหมดเลยนะครับเป็นทองแดงทั้งหมดเลยนะครับอะไหล่นะครับอย่างดีเลยนะครับคอนเดนเซอร์นะครับเห็นไหมครับตัวสีเขียวๆนี่เกรด audio ทั้งนั้นเลยนะครับนะครับแล้วก็ตัวคอนเดนเซอร์ตัวใหญ่นี่ก็เกรด audio เลยนะครับตัวใหญ่มากนะครับคอนเดนเซอร์ภาคจ่ายไฟนะครับภาคขยายนะครับทรานซิสเตอร์เดิมๆนะครับตัวแบนนะครับตัวแบนนะครับกระแสสูงของโตชิบ้าทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับเดิมๆของเขาเลยนะครับ sink ภาคขยายขนาดใหญ่นะครับทุกอย่างภายในเดิมๆทั้งหมดนะครับอะไรต่างๆเขาใช้ไหมครับซีต่างๆสุดยอดมากๆนะครับด้านหลังสวยงามนะครับแท่นทองแดงทั้งเครื่องนะครับแท่นทองแดงทั้งเครื่องนะครับตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีช่องต่อ Pre out Main in ให้ด้วยนะครับ Pre out Main in ให้ด้วยนะครับตัวนี้ช่องต่อเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ต่อลำโพงได้สองคู่สี่ตู้นะครับแจ็คต่อลำโพงขนาดใหญ่นะครับใช้ไฟร้อยโวลต์นะครับหม้อแปลงหาซื้อได้ไม่ยากนะครับตัวนี้ใช้หม้อสองร้อยวัตต์ก็เอาอยู่แล้วนะครับนี่ครับภายในดูเอาเลยนะครับสวยๆเลยเดิมๆทั้งหมดน็อตต่างๆนะครับเป็นน็อตทองแดงทั้งหมดเลยนะครับเป็นรุ่นโปรของเขานะครับตัวนี้นะครับทำออกมานะครับเลียนแบบกับรุ่นพี่รุ่นใหญ่ๆอย่างรุ่นตองเจ็ดนะฮะนะฮะเรียนออกย่อขนาดลงมานะครับสวยๆเลยนะครับใครอยากได้ของดีๆนะครับจัดได้นะครับตัวนี้นะครับแรงแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องและทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ ตัวนี้นะครับผมลืมบอกไปนะครับผมได้ทำการย้ำปริ้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องมาจากญี่ปุ่นนะครับอาจจะมีปริ้นรวมบ้างนะครับแต่ว่ามันใช้ได้มานะครับเราต้องทำซะก่อนนะครับ ครับถ้าไม่ทำแล้วเอาไปใช้งานเลยเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาได้นะครับและทุกอย่างผมก็รับประกันให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยอันนี้ผมเปิดซีดีไว้แล้วนะครับเร่งวอลลุ่มไว้นะครับไม่ได้ เบาเสียงใดๆทั้งสิ้นเงียบกิ๊บนะฮะไม่มีจี่ฮัมกวนนะครับเดี๋ยวทดสอบฟังเสียงกันเลยนะครับ แรงมากครับเบสนะครับ นี่ครับบูทเบสนะครับ นี่ครับ แหลมเบสนะครับ balance ซ้ายขวานะครับ นิ่มครับ
บ้านที่อยู่สุโขทัยเพราะบ้านพี่ไฟไหม้ เขาลามาไกลทิ้งถิ่น ดังคนจรขาดที่นอนที่อยู่ที่กิน เปรียบเหมือนเป็นเช่นนกขมิน ยุพิน
เบสแรงมากครับ
จงโปรดเห็นใจ พี่เสี่ยงโชคด้วยน้ำตา เหมือนคนไม่มีค่า
อันนี้ซี ดี Direct นะครับ ต่อตรงไม่ผ่านโทนนะครับตัวนี้นะครับ
ทุกวันเวลาร้องไห้ พี่คนจนสู้ทนเที่ยวเร่ร่อนไป เดินหางานไกลไกล จงเห็นใจ คนอกตรง
เบสแรงมากเลยครับ
ฝากดวงใจคนไร้รังนอนขอตามไว้ ใจอ่อน อุ้มชูให้อยู่สุขสม ปลอบใจยามเศร้า ยามหนาวให้มีผ้าห่ม อย่าทิ้งให้พี่คืนคง ระทมเหมือนสุโข ทัย ที่พี่ฝากให้น้องนางขอร่มเรียงเคียงข้าง น้องจงนำพาคิด ไกล ถูกไฟพลานต้องสมสารจากสุโขทัย หมดทรัพย์สินเพราะไฟไหม้ เหลือดวงใจ มาฝากนา
แรงมากนะครับ ขนาดไม่มี อี คิว นะครับนี่
ที่พี่ฝากให้น้องนางขอร่มเรียงเคียงข้าง น้องจงนำพาชิด ไกล ถูกไฟผลาญต้องสมสารจากสุโขทัย หมดทรัพย์สินเพราะไฟไหม้ เหลือดวงใจ มาฝากนา
เสียงดีมากๆนะครับ เบสสุดยอดเลยนะครับกำลังขับแรงมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ แรงๆมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ